นิ่งไว้ผมเคยเกลือแกนี้มาก่อนโอเคอันนี้ตาบอดแล้วไม่ต้องดูแล้ว เฮ้ยกูเล่นมานานกูเล่นมา4 ปีแล้วกู ว่าเกมบั๊ก stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมในที่สุดวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งแต่มันกลับมาในระดับที่ สูงส่งและโหดกว่าเดิมคุกกี้ตัวใหม่ Shadow Milk ระดับ B อัปเดตใหญ่นะครับทุกคนครบรอบ 4 ปี Cookie Run Kingdom นะครับผมนะโคตรเฟี้ยวช่วงนี้เกมอัปเดตเยอะเนาะใช่ปะนิ่งไว้ฉันเคยเล่นมาก่อนเกมแห่งความเกลือเฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น Cookierun ก็ใจดีกับผม Shadow Milk นี่เก่งขนาดไหนทุกคนเต็ม 10เต็ม 10 ให้เท่าไหร่แบบเทพขนาดไหนให้100 100เลยเหรอ100เลยเหรอพี่เชื่องั้น100กูว่าต้องมีสักแบบ1ดาวอะกูว่าต้องมีสัก1ดาวแล้ว meta ด้วยโอ้โหหวานเจี๊ยบดิคุกกี้ตัวใหม่ รส candy apple เฮ้ยน่ารักจังใครที่เลิกไปแล้วนะครับทุกคนกลับมาเล่นตอนนี้ได้เลยนะครับกลับมาเล่นตอนนี้ได้เลย GM บอกผมว่าเขาจะปล่อย rate เขาจะแอบปล่อย rate ให้คุกกี้ชาโดมิลครับทุกคนปล่อยกี่โมงเชื่อผมพื้นที่จะไม่พอแล้วลบเกมอื่นทิ้งแล้วกดลิงก์ดาวน์โหลด Cookie Run Kingdom ผมใครมีเกมอยู่ลบเกมเดิมโหลดใหม่พลังแห่งความเท็จครอบงำแน่ๆหรือว่าที่จริงแล้ว ฉันคือ คุกกี้ชาโดมิลกันนะ ไอพวกที่ดูถูกฉันจงรับรู้ ถึงพลังของชาโดมิลซะ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ใช่ในเมื่อคอนเซปต์คือตัวที่โกหกงั้นแสดงว่าเราต้องโกหกผมเกลียดคุกกี้ตัวนี้ครับ ผมไม่มีความอยากได้ Shadow Milk เลยแม้แต่นิดเดียวตัวที่ผมอยากได้สุดในโลกคือคุกกี้มาร์ทแลนด์และคุกกี้มาเดือครับถ้าทีมงานดูอยู่นะครับผมนะคุณใส่มาร์ทแลนด์กับมาเดือให้ผมเลยคนภาคโคเดลโกโจจริงป่ะจริงป่ะคุณภาคโคเดลโกโจเฮ้ยเท่ไปป่ะเฮียโยไอโม
弱いもん。
โยไอโม Let's go จะพยายามเช็ค in my soul เอาคุกกี้มาเดือมาเฮ้ยสีแดงสีแดงนี่มีความหมายหรือเปล่าเหมือนตอนได้บีกับแอนเชียนป่ะใช่ป่ะมีความหมายไม่มีการกระทำอะไรที่ไม่มีความหมายในเกมนี้อันน่า ไอวูดวิน บุราซากิโกโจมาเลยปับ เลนมาแลนด์มาแลนด์ไม่มีทางมาแล้วเพราะผมได้มาแลนด์10 ดาวไปแล้วครับ คุกหินวิญญาณคุกกี้แฮเทเมคา กูอ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย
มีปัญหาอะไรอ่ะ
คุกกี้รสหอยเม่นอะไรอ่ะ สายลมไม่ได้เอาไว้ขี่แต่เอาไว้ฝาต่างหากล่ะตัวอะไรมึงกะโหลแม่งผิดโทนมากอะไรวะเนี่ยอ๋อโดน GM บิดอันนี้คือเป็นการบอกว่าผมบิดคือ GM บอกบิดบิดบิดเอลต้องบิดบิดบิดอันนี้บิดคมๆไอ้เหี้ยบิดจริง GM บิดกูจัดอย่างน้อยก็ตัวใหม่โอเคอยู่งั้นแสดงว่าเรามีโอกาสได้ตัวใหม่ใช่ไหมถูกป่ะได้ตัวใหม่อะไรก็ได้เอ้ยโอเคอันนี้ตาบอดละไม่ต้องดูแล้ว เฮ้ยกูเล่นมานานกูเล่นมา4 ปีแล้วกูระบบเกมครับคืออย่างน้อยถ้ามึงให้ตัวที่กูไม่มีอ่ะ กูขอคุกกี้สายฟ้าได้ไหมอันนี้ครั้งที่3แล้วใช่ป่ะอันนี้4แล้วป่ะ4แล้วเนาะ นี่เว้ยผมเคยเกลือแกนี่มาก่อนมันไม่มีอะไร มันทำให้เราหมดกำลังใจแต่จริงๆแล้วมันจะมีของดีอยู่ขอให้เรานิ่งไว้ นิ่งไว้มาเดือ
ขอบคุณที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าห้ารอบได้ ห้ารอบได้จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย กูกินชาโดแมวไอ้เหี้ย กูบอกแล้วเขาปล่อยเลนทุกคน กูบอกแล้วเขาปล่อยเลน
ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ไม่ว่าใครก็แพ้ตามความคิดกันทั้งนั้นแหละ
เชี่ย กูบอกแล้วเขาปล่อยเลนกดลิงก์ดาวน์โหลดเลยนะครับโหลดมาเล่นเลยตอนนี้มึงเข้าเกมเดี๋ยวนี้เหี้ยแม่งปล่อยเลนจริงกูว่านะผมว่าเล็งเอาเลยปะชาโดว์มิว2ดาวผมว่ามาได้ GM แจ้งว่าบั๊กไม่ให้เอาคืนนะครับไม่ให้เอาคืนไม่ให้เอาคืนนะครับเมื่อกี้ทุกคนประเด็นครับประเด็นผมขอเรียบเรียงประมาณ10 นาทีที่แล้วก่อนพี่จิราเพื่อนของผมเนี่ยเปิด70 ครั้งก็ได้แล้วผมเปิดตั้ง100 ครั้งก็ได้แล้วผมเปิดประมาณ60 ครั้งได้แล้ว
Sin City wasn't made.
เอา6 ดาวเลยเหรอ6 ดาวคนเลยว่าขอบคุณ15 บาทคนนี้ตัวปลอมครับแหม เขาบอกว่า4 ปีเขาก็กลับมาแจกบ้างเฮ้ยโคตรเท่อะเฮ้ย ทุกคนไม่ใช่6 ครั้งผมสุ่ม4 ครั้งไปต่อขออีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันน่าจะเก่งมากใช่ป่ะทุกคนผมว่าเอาต่อก่อนเลยได้ขอดูความสามารถ skill ก่อนว่ามันเฟี้ยวขนาดไหนวะ
เอาล่ะโอจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โอ้โห โอ้โห มีใครใจดีสรุปภายใน1 บรรทัดให้ผมได้ไหมครับง่ายๆคือตัวมันเก่งคือเรารู้แค่นี้พอเรียนรู้จากการจับลงสนามจริงนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะผมทำไมต้องเรียนรู้จากหนังสือถูกปะเราเล่นจริงเล่นจริงก็จังหวะนี้เรากดเลย ข้าน่ะคือชาโดมิวอยู่นะ สรุปง่ายๆคือ Shadow Man เขาอยากให้ผมฉลองไงพอเราได้ตัวดีปุ๊บเราต้องฉลองเป็นเรื่องธรรมดาเอาทุกคนครับหยิบน้ำมาหรือคุณจะหยิบอะไรก็ได้เย้ขอบคุณมากครับดื่มกันครับทุกคนดื่มกันครับดื่ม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  อย่าตลก อย่าตลกดูไว้ ดวงตาแปรประกาว เฮ้ยเหลือ9 ครั้งเว้ยเหลือเฟือเมื่อกี้ได้เร็วเกินไง อุ้ยโอ้โหตาบอดอันนี้คือถ้าได้ตัวเดียวมาเนี่ยมึงตาบอด 100% นะ ไม่มีโอกาสเห็นลูกตานะครับรอเพียวเอาเวกไม่ไหวแล้วเฮ้ยได้สุ่ม2เอ้ยได้เศษ3 อัน จริงๆตอนนี้ผมอยากได้พ่อมาร์แลนด์นะพี่ชายมาร์แลนด์เอาคนตระกูลมาร์แลนด์มาได้ไหมใช่ปะต้นปีอยู่รอท้ายปีอยู่ อย่าพูดอย่างนี้ดิพูดอย่างนี้ดิแล้วเมื่อไหร่ตัวใหม่จะมา นั่นแหละจบ คุณว่า GM ปรับเรทคืนหรือยังคุณว่าปรับคืนหรือยังพี่หมดไปกับ Cookie Run กี่บาทแล้วครับโดยประมาณผมสายฟรีครับตั้งแต่เลือก Cookie Run มาผมสายฟรีตลอดนะผมไม่พี่แฟนผมดูตีมอยู่ทุกคน คลิปนั้นหมดไป10,000 บาทอุ้ยดูพลาดหรือเปล่าเลขศูนย์ไม่มีค่านะเรียนเลขมาหรือเปล่าได้อีกตัวไปดับไปจบครบรอบ4 ปีอ่ะผมขออีกตัวนึง แบบเท่ๆไป ไม่ต้องหันไปดูผมรู้ว่าผมได้ เสียงไฟ เสียงไฟแล้วเปิดผม มังกรคุกกี้มังกรแดงเอาเยี่ยมเป็นคาตีดิไว้เวอร์เวอร์เรียกอาตีดังเวอร์ผมขอตอบว่าคุกกี้ระดับดราก้อนมังกรแดงครับใช่ไหมทุกคน หรือ ID กู bug วะ นี่คือนิวใจร้าวตัวมันโกงมากเฮียกูว่ากูต้องมี5 ดาวแล้ววะกูว่ากูต้องมี5 ดาวละจริงๆ กูว่ากูต้องไปต่อ โอ้ ไม่ว่ะ พี่ตื่นก่อนชาโดว์มิวใช้ภาพลวงตาปล่อยความเท็จมาหลอกพี่งั้นหลอกกูต่อไปนะผมอยากโดนหลอกครับผมอยากโดนหลอกเฮ้ยทุกคนผมพูดตรงนะมึงอย่าปวดแสบปวดร้อนที่กูดวงดีขอร้องดีใจกับกูหน่อย โอ้โหตัวก็เก่าเกินคุกกี้เยลลี่ทวิสคุกกี้จริง โอเคเหลืออีก4 ครั้งครับทุกคนโอ้โหเชี่ยโดนอีกเหรอ โอ้โห เริ่มไม่ได้นะ ใจร้าวกลับมาแล้วผมจะลืมคนดีคนเดิมได้ไงล่ะขอบคุณ15 บาทนะครับเวเวอร์มันเป็นตู้ชาโดว์มิวอยู่แล้วครับถ้ามันมาคือมาเลยจริงปะมันมีล็อกตู้ด้วยเหรอไม่น่ามีนะเฮ้ยจริงเหรอ ทุกคนตู้นี้มี Beast ตัวเดียวใช่เหรอวะ เชี่ยใจดีจัดเฮ้ยเอาว่ะเติมปราสาทพื้นหลังเกมเป็นดวงตาชาโดว์มิวหน่อยครับถ้าผมสุ่มได้ภายใน2 รอบนี้ผมจะเติมซื้อครับ เรียบร้อย เฮ้ยเชี่ยกูไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย โอ้อะไรวะ โอ้อะไรวะเรียบร้อยเงินหมด ไอ้เชี่ยจอดับแป๊บนึงนะครับทุกคนผมทำให้แบบจอกลับมาก่อนจอดับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับทุกคนจอดับยาวเลยวะเชี่ยเอากลับมาตรงนี้แป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับอะไรนะทีมงาน add เพชรให้เอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทีมงาน add เพชรให้ตัวเองลองเข้าไปดูใช่ไหมโอเค เฮ้ยเชี่ยทุกคนทีมงาน add เพชรให้77,400เวอร์เชี่ยใจดีจัดเฮ้ยยังโทรมาอีกเหรอ ทีมงานซื้อทองฟ้าให้ด้วย เฮ้ยอะไรนะทีมงานซื้อน้ำพุอีก ซื้อมือให้ด้วยเหรอ โอ้โห เล่าความเท็จ <laughs> ปราสาทแจกฟรีซื้อทำไม จริงปะ เมื่อกี้มันเขียน1,000ไม่ใช่หรอเขา add ให้ผมทำไมอ่ะเขา add ให้ผมไม่ได้ซื้อ เขา add ให้คนละอันอ่อนนั่นมันปราสาทคนละอันเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะอย่ามาทำผมใจเสียปราสาทฟรีมันสวยไม่เท่าซื้อหรอกแต่ผมได้ฟรีไงของคุณ15 บาทดีมี2ตัวครับน้ำตาลนิรันดร์กับเกลือเงียบงันคุกกี้เกลือเงียบงันแม่งมีจริงเหรอวะโกหกไม่ได้กูขอเปิดดูดิบ้าหรือเปล่าคุกกี้เกลือเงียบงันเชี่ย Silent Salt เฮ้ยมึงเท่ขนาดนี้เลยเหรอ ต่อเลยครับ 7,000ของฟรีผมไม่ได้หัวร้อนอยู่แล้ว สบายสบาย ไม่ของฟรีไงไม่เดือดร้อนกดเท่าไหร่ก็ได้ 2,000 กู 2,000 เทคนิคในการสุ่มคุกกี้ตัวนี้นะครับทุกคนนั่นก็คือคุณต้องโกหกนะครับคุณต้องพูดจาโกหกตอนสุ่มนะครับผมอยากได้คุกกี้มะเดื่อครับ เฮ้ยใครมันจะซวยขนาดนั้นแล้วเหรอ เฮ้ย คุกกี้เกลือเงียบงันทุกคนครับผมรุนแรงเช่ ได้อนาคตว่ะโคตรเอาเป็นไงเงียบเลยครับบอกเลยจังหวะนี้เงียบเลยครับ ใกล้การันตีนะผมว่าใกล้การันตีละ เฮ้ย ขอเถอะขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งครับ หรือว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้คือคำเท็จที่ GM ปล่อยออกมา ครั้งสุดท้ายผมว่าผมได้ เพราะถ้าไม่ได้เงินที่ผมเติมฟรีๆจะไม่พอพิมพ์คำว่ามาร์แลนด์เพื่อเพิ่มพลังให้ผมมาร์แลนด์ มาร์แลนด์ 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 พี่ชาโดว์มิลเป็นตัวตลกพี่ลองเป็นตลกอาจจะออกมาก็ได้นะครับแค่ชีวิตพี่มันก็ตลกมากพอนะ ผมคิดว่าผมจะอยากเติมเงินครั้งแรกครับทุกคนขอโทษสำหรับคนติดตามทุกคนนะครับที่คิดว่าผมเป็นสายฟรีแต่วันนี้ผมขอ ลาออกจากการเป็นสายฟรีครับ พี่คุมโทนดีนะเนี่ย stream นี้เต็มไปด้วยความเท็จแต่เรื่องรักลูกเพจได้พูดจริงนะมาสองครั้งสุดท้าย เฮ้ย ปกติแม่งตาบอดตลอด นี่แหละครับผลจากการเติมเงินครั้งแรก จงโกหกให้เต็มที่ซะ อะไรมาแลนด์เหรอเมียมาดแลนด์ <laughs> เมียมาดแลนด์มา What the fuck มาอันสุดท้ายครับจงดวงดีซะ ไม่ถ้าผมได้เศษแปลว่าผมดวงดี หมายถึงเศษปลาหมึก เย่เป็นไงครับทุกคนการเติมเงินครั้งแรกของผมคุ้มไหมมือไปโดนวะใครวะตอนนึงผมอ่านชื่อคนนี้ไม่ค่อยออกเหมือนกันทุกคน ODOU เบิ้ล KO เชี่ยชื่อแม่งเรียกตีนจัดไม่น่าต้องจัดการ ไปครับชาโดว์บิวตัวเดียวพอ ล็อก ล็อกตัวหลัง เฮ้ยเชี่ยแม่งล็อกข้างหลังงี้ไอ้พวก ตัวแบบฮิวก็ตายเลยดิเชี่ย ถ้าตายหมดแล้ว เชี่ยโคตรแรง แม่งแรงจัด แล้วเมสี่ล้านที่มันตีแรงมากอะทุกคนมันแรงมากจบผมจำได้ตัวก่อนหน้านั้นเหมือนจะโดนเคซัดอยู่ไอ้นี่ตัวเดียวนะอันนี้ตัวเดียวนะครับกูกดเล่นๆอยู่สัก5 รอบปะ ถ้าพิษยังไม่มีเราเมื่อกี้เห็นมีไฟกับดินด้วย GM แอบปล่อยเลทจริงๆว่ะ คุกกี้โกชิตัวเมตาเฮีย GM แอบปล่อยเลททุกคน กูงงเลยครับเพจปลอมกูยังงงเลยเนี่ยคือมึงได้ได้ไงก่อนพระเจ้าขำๆปะ นี่กูว่าเกมบั๊ก เกมบั๊กเกมปล่อยเลทอะไรก็ได้วันเนี้ยอันนี้กูพูดจริงนะเนี่ย จงตื่นขึ้นมาโกชิตไอ้เหี้ยกูได้โกชิต awake what the fuck เห็นหรือยังครับว่า4 ปี Cookie Run Kingdom แจกขนาดไหนอย่าลืมนะครับกลับมาเล่นตามกันแน่นอนจังหวะนี้แหละไปสุ่ม Shadow View ไม่มีตังค์แล้วครับ